สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ Ford นะคะ จากโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะออยก็จะพามาชมอีกรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพร้อมกับรุ่น XLT นะคะ เป็นสีเทาดำคันนี้เลย ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตรด้วยที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรเลย มาพร้อมกับชุดแต่งหน้ายอดฮิตอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ แต่ว่าไม่ได้ใส่ชุด Wide Body เนาะ เดี๋ยวออยพาชมกันทีละจุดเลยว่าคันนี้ออยติดตั้งอุปกรณ์อะไรให้กับลูกค้าบ้าง เริ่มจากด้านหน้าเลย หน้ากระจังนะคะ เป็นของชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider เป็นหน้ากระจังสีดำด้านขนาดใหญ่ พร้อมฟอนต์คำว่า Ford เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นสีดำด้าน แล้วก็ตัวหน้ากระจังนะคะ เป็นตะแกรงรังผึ้งช่วยระบายความร้อนให้กับตัวรถได้ค่อนข้างดีเลย และก็จะมีไฟที่ตัวหน้ากระจังให้ สาม ดวงนะคะ เป็นแสงสีขาวนะคะ ส่วนกันชนด้านล่าง ออยก็ใช้เป็นการอัปเกรดหรือว่าเปลี่ยนให้ยกชุดเลยนะคะ เป็นของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เช่นเดียวกัน เป็นสีดำด้าน คันนี้ลูกค้า request นะคะ ขอตัวตัดกันชนด้านล่างนะคะ จากเดิมที่เป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้รถดูดุคุมโทนมากๆเลยนะคะ และเอกลักษณ์ของชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ เขาจะมีในส่วนของตัวไฟตัว C นะคะ แบบฝังที่ตัวกันชนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแผ่นอะคริลิกตัว C อยู่ด้านหลังนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ ที่มาจากโรงงานหรือมาจากตัวรถยังสามารถใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ และก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ เราอัปเกรดเป็นไฟหน้า Mustang นะคะ อันนี้เราไม่ได้มีการติดตั้งจากโคมด้านนอกนะคะ ยังเป็นโคมแท้เดิมนะคะ ซึ่งเราใช้มาเป็นการ custom จากตัวเดิม เพิ่มในส่วนของตัวครีบฉลามให้ สาม ครีบนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของไฟ Daytime Running Light ให้กับคุณลูกค้านะคะ ส่วนไฟวงแหวนนะคะ ก็จะมีเป็น Devil Eye Blue Eye นะคะ สามารถเลือกได้ทั้งสองสีเลย แล้วก็จะมีเป็นไฟลูกแก้วนะคะอ่าเป็นไฟวงแหวนนะคะ เป็นวงแหวนทรงเหลี่ยม หรือว่าวงแหวนทรงกลม ลูกค้าสามารถ request เข้ามาหาออยได้เลยนะคะ และออยติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของชุดครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงาให้ด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้าน ตัวนี้ออยไม่ได้มีการเจาะที่ตัวรถนะคะ ออยใช้เป็นการยิงซิลิโคนเก็บงานให้นะคะ ตัวนี้จะช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวรถหรือว่าตัวชิ้นงานได้ด้วยนะคะ ล้อแม็กคันนี้เราเป็นแม็กออฟโรดอีกแล้วนะคะ เป็นแม็กออฟโรดเป็นโทนดำนะคะ แล้วจับคู่มาพร้อมกับตัวยาง Hankook Dynapro เอ ที ทู นะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้กับทุกๆพื้นสภาพถนนเลยด้วยนะคะ ถือว่าครบครันและลงตัวเลย ด้านข้าง ชุดที่มาจากโรงงานนะคะ ครอบแก้มตัวนี้จะเป็นสีโครเมียม ออยครอบให้นะคะ เป็นสีดำด้าน กระจกมองข้างเป็นสีดำเงาจากโรงงานพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ มือจับนะคะมาจากโรงงานเป็นสีดำเงา ออยก็ติดตั้งในส่วนของตัวเบ้ารองมือเป็นสีดำเงาให้ไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับกับตัวมือจับเนาะ สติกเกอร์กราฟิกคันนี้ลูกค้าออกแบบและ request ลายมาให้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดนะคะ อยากออกแบบมาให้หรือมีลายในใจ ก็สามารถแจ้งออยเข้ามาได้เลยนะคะ ด้านบนออยติดตั้งให้นะคะ เป็นชุดคิ้วกันสาดเข้ารูป สี่ ชิ้นเลย พร้อมกับตัวราวหลังคานะคะ ราวหลังคาจะเป็นทรงเดียวกับตัว Wildtrak เป็นสีดำด้านนะคะ แต่คันนี้เราใช้เป็นการยิงซิลิโคนเก็บงานให้นะคะ ไม่ได้เจาะไปที่ตัวรถ ออยก็แนะนำนะคะว่าไม่นิยมให้คุณลูกค้ามาติด rack สัมภาระที่มีน้ำหนักหรือว่า ติดขนสัมภาระด้านบนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ตัว rack ด้านบนเราหลุดเนาะ แล้วก็ บันไดเป็นบันไดข้างขนาดใหญ่นะคะ เป็นสีดำด้านเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นบันไดข้างขนาดใหญ่ ที่รองรับน้ำหนักได้สูงสุดประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย โลเลยด้วยนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายไม่ต้องเป็นห่วงเลย เดี๋ยวอ้อยขอพาชมภายในตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ ว่ามีออปชันอะไรเพิ่มไหม หรือว่ายังมีฟังก์ชันอะไรที่มาจากโรงงานบ้าง เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยค่ะ สำหรับภายในนะคะมาพร้อมกับ พวงมาลัยไฟฟ้าที่มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้จะหน่วงตามความเร็วของตัวรถช่วยคุณลูกค้าขับขี่สะดวกสบาย มีโหมดมัลติฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยควบคุมเครื่องเสียง หรือจะเป็นตัว Cruise Control นะคะ ช่วยรักษาความเร็วกรณีที่คุณลูกค้าขับทางตรงระยะยาว มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะคะ กระจกมองหลังตัดแสงนะคะ ใบปัดน้ำฝนออโต้ แล้วก็ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีระบบ ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าด้วย มาพร้อมกับเบาะหนังจากโรงงานนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีขาวหรือว่าสีออกเทาๆนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคันนี้เดี๋ยวพาชมด้านท้ายกันต่อเนาะ ด้านท้ายมาพร้อมกับชุด roll bar เหล็กของตัว Outlander นะคะ พร้อมกับตัว rack สัมภาระด้านบน ตัวนี้นะคะก็ยึดเจาะที่ตัวรถแข็งแรงใช้งานได้จริงๆนะคะ ชุดแต่งทุกชิ้นที่มีการถอด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกันชนหน้าหรือชุดแต่งเพิ่มเติมอื่นๆออยใส่คืนที่ท้ายรถให้ กระบะเราลึกนะคะ รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งจุดสาม ตันด้วย และยังลุยน้ำได้สูงสุดถึง แปดสิบ เซนติเมตรด้วยนะคะ ด้านท้ายออยติดตั้งนะคะ ในส่วนของชุดครอบไฟท้ายนะคะ เป็นสีดำเงาให้นะคะ ทั้งสำหรับไฟท้ายนะคะ ออยติดตั้งชุดครอบฝาท้ายให้นะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ สวยหล่อดุดันลงตัว แล้วก็ตัวสติกเกอร์ด้านหลังนะคะ เขาก็มีมาให้จากโรงงานเป็นคำว่า Ranger มีคำว่า เอ็กซ์ แอล ที ให้นะคะ เป็นตัวโครเมียมอะคริลิกแบบนี้นะคะ กันชนนะคะ เป็นกันชนท้ายทรงห้างนะคะ ซึ่งมาจากโรงงานอยู่แล้ว มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังทั้งหมด สี่ จุดเลย ตัวนี้นะคะ เซ็นเซอร์เขาก็จะมีแจ้งเตือนที่หน้าจอกรณีที่คุณลูกค้าถอย เขาก็จะขึ้นที่จอให้นะคะ ว่าระยะเซ็นเซอร์ อยู่ที่ระดับไหนแล้วนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาชมชุดแต่งรอบๆคัน ฝาถังน้ำมันนะคะเอาติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของชุดครอบฝาถังน้ำมันเป็นสีดำด้านให้นะคะ สวยหล่อลงตัวเลย แล้วก็มุมกว้างนะคะ สติกเกอร์ก็ออกแบบได้ตัดกับตัวรถมากๆเลย คันนี้นะคะเรามีระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวมาให้นะคะ แล้วก็ยังมี ตัวคัสซีรถนะคะ ซึ่งเป็นเส้นเดียวเลยนะคะ ไม่ได้มีการตัดต่อ เวลาที่รถเกิดอุบัติเหตุนะคะ ตัวเนี้ย ก็จะช่วยแบบ safety ตัวรถได้ค่อนข้างเยอะ ปกติแล้วถ้ามีการตัดต่อเวลาเกิดอุบัติเหตุอะค่ะ มันก็จะมีการแตกหักได้ง่ายนะคะ แต่สำหรับของ Ford นะคะ เราเป็นแซสซีเส้นเดียวเลย และยังรองรับน้ำมันดีเซลทุกประเภทแล้วด้วยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถยนต์ Ford โทรเข้ามาคุยกันได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม หก เก้า สาม สอง นะคะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ตามลิงก์ด้านล่างที่ออยมีไว้ให้ได้เลย ออยมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ แล้วก็โปรแน่นๆ แต่งเต็มๆแบบนี้มาให้กับคุณลูกค้าแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับออยด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ